ประวัติอันแสนเศร้าของ creep ป่า เดี๋ยววันนี้ยิงเองจะพาทุกคนนะคะ มาดูประวัติอันแสนเศร้าของเรา creep ป่าพวกนี้ มาถึง creep ตัวแรกนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จัก creep ตัวนี้นะคะ ว่ามีรูปร่างลักษณะเหมือนใคร นั่นก็คือคลิกแนกค่ะ ย้อนกลับไปตอนที่ อาร์ โอ วี กำเนิดขึ้นนะคะ ตอนนั้นคลิกเนี่ยก็ท้องกับใครไม่รู้นะคะ ก็เลยมาไข่ไว้ หลังจากที่ลูกของเขานะคะ ออกมาจากไข่แล้วฟักออกมาเป็นตัวก็จะมีลักษณะหน้าตาที่เหมือนเขา นานๆทีนะคะคลิกเนี่ยก็จะมาเยี่ยมลูกของเขาปีหนึ่งจะมาวันหนึ่งนะก็คือวันแม่ แต่ทว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าใครคือพ่อของเด็ก ถัดมาก็จะเป็นน้องบัฟฟ้า น้องบัฟฟ้าหน้าตาเหมือนใครทุกคนก็น่าจะรู้นะคะ นั่นก็คือแกร็ก mage สาวของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนั้นเองนะคะแกร็กของเราก็ฮอตมากเป็น mage สาวนะคะ คนมาลุมจีบเยอะแยะแต่วันหนึ่งนะคะ แกร็กก็พลาดท้องนะคะ เลยมาปล่อยไว้ที่ป่าของสวรรค์ โอ๊ยทำไมลูกแม่น่ารักจัง เดี๋ยวแม่เต้นให้ดูนะ นี่แม่ไปเต้นแบบนี้แหละยั่วผู้ชาย และแม่ก็ได้ท้องแล้วก็คลอดลูกออกมานี่ไง แต่แม่ก็ไม่รู้นะว่าพ่อของลูกคือใคร โอ้โอ้อย่าโกรธแม่เลยนะ เดี๋ยวแม่ลูบหัวให้อาอย่าโกรธแม่เลยนะ โอ้ตีแม่ทำไมล่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเปรตนะลูกมันไม่ดี ประวัติตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นน้องลูกออดของเรานะคะ ตัวโตยังไม่เต็มวัย ซึ่งแม่ของน้องนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องกบ น้องกบเป็นเด็กคนที่สามนะคะ ที่มาคลอดณป่าของสวรรค์วันนั้น ซึ่งสัตว์ในป่าของสวรรค์นะคะ ก็ต่างมายินดีในการท้องครั้งนี้ของน้องกบ ซึ่งน้องกบนะคะ ก็มาหาลูกของนางปีละครั้งเช่นกันอย่างนี้วันแม่ ซึ่งทุกครั้งที่มาหาลูกนะคะ ลูกก็จะถามหาพ่อน้องกบก็จะตอบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อคือใครนะคะแต่ว่าน้องกบของเราก็จะทำการเต้นให้ลูกดูทุกครั้งที่มา และลูกก็จะชอบใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ และนี่ก็จะเป็นประวัติของ creep ป่านะคะใน อาร์ โอ วี ซึ่งยังไม่มีมา และในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม สิงหานี้นะคะ เล่นไปเลยฮีโร่หญิงทั้งหมดต้อนรับวันแม่ วันแม่นี้อย่าลืมบอกรักแม่ละกันค่ะ